ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีติดตามการดำเนินงานของส่วนราชการพร้อมมอบรางวัลจากการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการและนายอำเภอประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยนายรณภพเวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางรัชยาภูมิสวัสดิ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอและภาคเอกชนในจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมประชุมเพื่อสรุปผลการดำเนินงานโครงการต่างๆ ในการดำเนินงานที่ผ่านมา ดังนี้ พิธีมอบโล่รางวัลประกาศเกียรติคุณโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้า รายโดยที่ทำการปกครองจังหวัดกาญจนบุรี พิธีมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย จี ไอ ให้กับผู้ผลิตและผู้ประกอบการในจังหวัดกาญจนบุรีที่ผ่านการพิจารณาอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์ จี ไอ จำนวน สิบเจ็ด ราย โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี พิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่ข้าราชการกรมที่ดินผู้มีคุณธรรมและจริยธรรมดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่ง ราย โดยสำนักงานที่ดินจังหวัดกาญจนบุรีนอกจากนี้ยังได้ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์การดำเนินงานส่งเสริมคุณธรรมของจังหวัดกาญจนบุรีสู่การเป็นจังหวัดคุณธรรมประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการประกาศยกย่องให้จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดคุณธรรมต้นแบบประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วย จากนั้นชมดีทัศน์สรุปข่าวที่น่าสนใจและสกู๊ปพิเศษในรอบเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมทั้งได้มีการแนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่จำนวน สี่ รายได้แก่ หนึ่ง นายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์นายอำเภอด่านมะขามเตี้ย สอง นายสุทธิพรศิวะเวชพิกุล รักษาการในตำแหน่งนายอำเภอสังขละบุรี สาม นายเนรมิตเหลืองอร่ามฟ้า รักษาการในตำแหน่งนายอำเภอไทรโยค สี่ นายธนยศหิรันเนตร รักษาการในตำแหน่งนายอำเภอศรีสวัสดิ์ ต่อจากนั้นเป็นการประชุมติดตามการดำเนินงานต่างๆ พร้อมทั้งกิจกรรมของส่วนราชการในจังหวัดกาญจนบุรี ทั้งในส่วนของรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีหน่วยงานต่างๆและภาคเอกชนโดยมีการนำเสนอแผนการออกหน่วยโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การกำหนดจัดงานวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ การดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดกาญจนบุรีเป็นต้น
บาง
เจอแจกจบนะครับ ให้รักษาตัวที่วัดเป็นหลักนะครับ ครับก็เป็นไปตามนี้นะ
ตอนนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้อง มีภารกิจในการเตรียมร่วมไปแถลงข่าวการจัดกีฬาแห่งชาตินะครับ ซึ่งเรา
ก็ ก็จะมีห้าเกณฑ์นะครับผู้ป่วยที่ส่งต่อนะครับคือจะไม่ได้รับเป็นผู้ป่วยใน นะครับ ยาตัว
และผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่านครับ ด้วยกรมการปกครองกระทรวง
ครับเย็นได้ไหม
ปัญญาได้ขึ้นทะเบียนดินเมืองกาญเป็นสินค้าที่บ่งชี้ทางพิจารณาออกหนังสือ อนุญาตให้ใช้ตรา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้ประกอบการรายวัชราพรสุขโก สุขโกร้านนินนักการแท้ เทพ สงวนร้าน เกตมณีจิวเวลรี่ให้เกียรติถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันด้านหน้าเวทีขอบคุณครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรีกรมที่ดินได้พิจารณาการ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมอบเกียรติบัตรให้แก่
ร่วมขับเคลื่อนคุณธรรมอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีแนวคิดให้หัวหน้าส่วนราชการ จังหวัดทุกท่าน ตามที่คณะกรรมการเป็นมีจิตสำนึกร่วมกันสร้างสังคมคุณธรรม ที่มีความมั่น
ให้ทุกภาคส่วน ร่วมขับเคลื่อนคุณธรรมอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีแนว
ไว้ก่อนนะคะ ขอเชิญช่างภาพถ่ายภาพ ภาพที่หนึ่งค่ะ ขออนุญาตนำลายมือชื่อของทุกท่านในวันนี้นะคะ ไปสแกนเป็นภาพที่สองค่ะ เป็นของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะขอบพระคุณค่ะ
เป็นจังหวัดคุณธรรมต้นแบบ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
มารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดสำรวจความต้องการเครื่องกันหนาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ชุด แยกเป็นผู้สูงอายุ เด็ก
ส่วนราชการทุกท่านนะครับสำหรับความรักความเมต
นะฮะเดิมเนี่ยตอนนั้นผมอยู่กับท่านรองบวรศักดิ์สอง